โอ้ย ลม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  ลม สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านาง Channel มื้อนี้ลมคักค่ะ มื้อนี้ลม ลมแรง เบิ่งบรรยากาศ เก้าโมง เก้าโมงยัง อั่น หนาวเย็นขนาดนี้นะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่หั้นก่อน เอามาเบิ่ง ป้านางสิพามาเบิ่ง ว่าว ว่าว อั่น ธนูค่ะ เพิ่น เพิ่นติดธนูเดะตอนแรก ของเช้าเสียงดังวือวือวือ รู้บ่ว่าเป็นของผู้ใด คือเดี๋ยวนี้หาเบิ่งได้ยากแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยทำกัน คนรุ่นใหม่ ก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะ อันนี้คนรุ่นเก่าเดะที่เฮ็ดเนี่ย ต้องคนรุ่นเก่า อืม เป็นพี่ชายของ ลุงมกค่ะ เฮ็ดว่าวนะคะ เล่นว่าวตั้งแต่เช้า อั่น เด็กน้อยชวนเล่นมั้ง เฮ็ดให้ลูกให้หลานเพิ่นเล่นน่ะค่ะ มาเก็บว่าวมันมาตกอยู่หลังบ้านจั่งได้เห็นนะ เนี่ยค่ะ เลาก็ไคอยู่เลาเฮ็ด อั่น ว่าวขึ้นอยู่หั้นนะ แต่ว่าไอ้มกเฮ็ด อั่น ว่าวปีที่แล้วนะ หัวสัก บักโด่แล่น แล่นเก็บช่วย อา อา ป๋ามก แฟนป้าวันนะคะ แต่อันนี้บ่แม่น อันนี้พี่ชายของเลา อ๋อ เรือนนี้เฮ็ดว่าวเป็น เนี่ยค่ะ ยังมีให้เห็นกันอยู่ มันลมนะคะ ลมแบบนี้ก็เป็นตาเล่นอยู่ บรรยากาศให้ดูนะ ลมแรงค่ะ ว่าวเพิ่นหลุดมาสองสามเทื่อแล้ว แล่นมาเก็บนะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งลมซะก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ ทำเรื่องป้าย เมื่อวานล้าง เฮ็ด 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 อั่น ป้ายให้แล้ว ติดไปแล้วแผ่นหนึ่ง ป้ายหน้าร้าน มื้อนี้น่าสิเป็นเรื่องป้ายแล้วก็ติดไฟน่ะค่ะ แล้วก็จัด ของให้เป็นสัดเป็นส่วน เสร็จแล้วก็ ไปซื้อวัตถุดิบ ขายเลยค่ะ ขายเลย เอ๊ะ อิหยังนี่ โอ้ ว่าอิหยังแวบแวบ อืม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กลับมา กลับมาจาก กทม. เอาอีกแล้วนะ ลุงวัน ลุงวันของบักหมู ไก่เกย อั่น ของลุงแปนี่ย้ายหนีเบิด ไก่แตกเบิด ลุงแปว่า ไก่กูบ่มากินเหยื่อญ้อนบักนี่นี่ล่ะ <laughs> น้องชายเพิ่นว่า <laughs> วิ่งอ้อมบัดนี้แล้วเพิ่นก็คิดว่า เพิ่นกะ กะระยะนะว่า การแล่นส่ำนี้จักเมตร จักเมตร แล่นจักรอบจั่งสิได้จักกิโลจั่งซี้น่ะค่ะ มื้อหนึ่งเพิ่นสิต้องแล่นให้ได้แปดเก้ากิโลจั่งซี้นะคะ ก็จะมีอะไรให้เห็นเรื่อยๆนะ ไม่ต้องอะไรเยอะค่ะกับชีวิต ใช้ชีวิตให้สนุกนะ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคนบ่คือกัน กิน กินก๋วยเตี๋ยวยังบางคนก็ปรุง บางคนก็บ่ปรุง บางคนก็ปรุงน้อยน้อย บางคนก็มักรสจัดจั่งซี้นะคะ หลากหลายการใช้ชีวิต อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เอ่อ ทักทายมา ขอบคุณพี่หมูระยองนะคะ เอฟ ซี ขุนหาญ จากระยองค่ะ ทักทายเข้ามา เอื้อยเพิ่นทักหาตลอดล่ะ เอื้อยผู้ส่ง อ่า ฝรั่งไส้แดง ส่งมาให้ป้านางปลูกนี่แหละ อ่า เพิ่นเป็นเอื้อย เอฟ ซี จากขุนหาญนะคะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ระยองค่ะ เอื้อยเลาทักมาตลอด เอ๊ะ เพิ่นเป็น เอฟ ซี บักหมูนะ ผู้เพิ่นเคยให้นำบักดุกดิกตอนไปหาหมอนะคะ ตอนป่วย ก็นี่แหละป้านางก็ บอกพี่เขาบอกเอื้อยเรา บอกกับเอื้อยเลาว่า เราเน้น อ่า กันไว้ดีกว่าให้น้องป่วย เน้นดูแลนะคะ เน้นดูแล ถ้าเลี้ยงปล่อยนี่รับรอง <laughs> อันนี้ก็ยังจอบสิ อั่น เป็นนั่นเป็นนี่นิดนิดหน่อยหน่อย แต่เราเอาอยู่นะ เพราะเรารู้แล้ว อั่น การดูแล <laughs> ป้านางสิเว้าให้มันแบบ กำลังเข้าเรื่องเทื่อใดก็สิมีแนวให้หัวนะ คือฝาชี ฝาชีบนโอ่ง เอาฝาชีมาปิดโอ่งมันใช่ไหม ฝาชีร้าง เอามาปิดโอ่ง โอ่งแตก โอ่งอันนั้น อัน อันบ่ได้ใช้งานแล้วค่ะ นะ เนี่ยค่ะ ก็เน้น เน้นดูแลมากกว่าเน้น คือต้องรอให้น้องป่วยแล้วเอาไปรักษาแบบนั้นน่ะ คือป้านางสิบ่ บ่ บ่อยากให้มันเป็นจั่งซั้น ก็คือ เอาแบบประเภทว่าเอา อ่า แบ่งความสุข การใช้ชีวิตของเรา อ่า พักผ่อนให้น้อยลงนิดหนึ่ง เสียสละแบ่งตรงนี้มา อยู่กับน้องหมา มีความสุขนะคะ เขาจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้ยิ้มนะคะ อ่า เอาเข้าไป จมหนาวขนาดได้นี่ แต่ว่าไปตัดผม เจ้าตัดผมทรงนี้เจ้าคือตำรวจแรง ยิ้ม เพิ่นสิบ่ยอมเฒ่าเพิ่นนะ ได้ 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 ได้รับ อั่น เงินเดือน อั่น อ่า จากอันนั้นแล้วบ่ เจ้าได้รับแล้วบ่ เงินเดือนคนแก่อะได้รับยัง <laughs> ได้รับมาสองปีแล้วยังบอกว่า ยังว่าเจ้าของบ่ทันเฒ่าเทื่อ แม่นบ่ล่ะ กูบ่เฒ่าเด้อ เรื่องหยังกูสิเฒ่าพะนะ กูรักษาสุขภาพ ไม่กินน้ำเย็นนะคะลุงวัน ไม่ ไม่ ไม่ดื่มน้ำเย็น บ่ ไม่ดื่มน้ำเย็นแล้วก็ ไม่กินของมัน ไม่ ไม่ชอบของทอด ของมัน บ่มัก แล้วก็ เอ่อ อาหารที่ พวกเนื้อสัตว์ ที่ว่า เอ่อ เขามีสารเร่งสารอะไรเพิ่นสิหลีกเลี่ยงนะ เพิ่นสิหลีกเลี่ยง กินไข่ต้ม กินไม่เบื่อเลย ไข่เป็ดนี่ซื้อมาประจำ อาหารของเพิ่นบ่ บ่ยุ่งยากอะ กับข้าวกับน้ำ อาหารของเลา มีไข่เป็ด เลาซื้อไข่เป็ดมาต้มของเลาอะ ซื้อมาไว้หลายหลายเลยแล้วก็ต้ม เลาสามารถกินได้ทุกคาบอะ รักสุขภาพมาก เอ่อ แล่นจั่งใดแฮ่งแล่นแฮ่งลงพุงนี่ บอกข้อยแหน่ <chuckles> ข้อยสิบอกให้เด้อ อา อา รักสุขภาพ แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาค่ะ บอกว่า อ่า เดี๋ยวผ่านไปจะไปอุดหนุนนะ ไปอุดหนุนเด้อ โอ๊ย อันนี้ป้านางก็ขอบคุณหลายๆนะ เนี่ยยัง ยังไม่ได้เปิดร้านเลยนะ แต่ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคน อ่า ไม่ปล่อยผ่าน ให้กำลังใจกันตลอด ขอบคุณที่ให้กำลังใจและขอบคุณหลายๆคนที่ซ้ำเติม บ่เป็นหยัง <chuckles> สิมาซ้ำเติมแหม อันนั้นเจ้ารู้บ่ มัน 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 อั่น พอเจ้าอันนั้นมาเทื่อใด ข้อยมีความรู้สึกว่าข้อยมีพลังขึ้นทุกทีเดะ เวลาพวกเจ้าเข้ามาจั่งซี้นะ ข้อยมีพลังว่า โอ๊ย เราคือสิสำคัญคัก อ่า จั่งเฮ็ดให้เขาเจ้ามึนนะ <chuckles> เนี่ยค่ะ อั่น เฮ็ดหยังก็ได้นะคะ แต่กับป้านาง อั่น ป้านางเป็นคน เป็นคนที่ จะไม่ทำอะไรที่ คือไม่ชอบเลียนแบบใครอะ บ่มักเลียนแบบไผ แล้วก็บ่มักเฮ็ดตามไผ แล้วก็มักเป็นตัวของเจ้าของ แล้วก็ ถ้าเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เราแล้ว เราบ่มีความสุขอะ คือไม่ต้อง ความสุขของเรามันไม่ต้องสุขมาก มันไม่ต้อง เพอร์เฟกต์ มันบ่ต้องอิหยัง เรา เรา ความสุขของป้านางคือความสบายใจนะ เมื่อวานลูกสาวซื้อเขียงให้ เขียงใหญ่ เขียงใหญ่สำหรับขาหมูนะ สับขาหมูนำนะ เอ่อ จิงกะเบลบอกแม่ไปเลือกเขียงเลย ลูกสาวซื้อเขียงให้อันบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นอยู่กรุงเทพนั่นล่ะ เพิ่นบอกให้ เอ่อ แม่ไปเบิ่งเขียง เออ เพิ่นซื้อเขียงให้แม่ อ่า ไม่แน่นะ ขาย ขายดีนะ หรือจั่งใด จิงกะเบลอาจสิมาช่วยแม่ ขายนำ ก็เป็นได้นะ ไผอยากขายมาขายโลด เพราะหน้าร้านแบบกว้าง กว้างหลาย กว้างมาก ไม่ใช่จะยี่สิบเมตรหรอ สิบ สิบห้า สิบหก สิบหกเมตรเหรอ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเมตรนะ มันสี่ล็อกไง มันกว้างมาก หน้า หน้าบ้านกว้างมาก คือสามารถขายได้ทุกอย่าง เอ่อ พวกปิ้งย่างก็ไม่ ไม่เป็นอุปสรรคเลย เพราะห้องข้างๆไม่ ไม่ ไม่ ไม่รบกวนห้องข้างๆ เพราะว่าอันห้องข้างๆน่ะ ห้อง ห้องข้างๆเพิ่นเป็น เขาเช่าเป็นหม้องเก็บของจั่งซี้นะ ร้านเหล้าเขาเช่าเป็นที่เก็บของนะคะ ก็คือไม่รบกวนใคร ดีงาม แล้วก็ห้องข้างๆอีกห้องหนึ่งก็ เพิ่นบ่ได้นอนอยู่หั้น น่ารักค่ะ เราอยู่ที่ไหนเราก็มีมิตรภาพดีๆ อยู่กับไผก็ คือมัน มันอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะ เราเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า รออ่านคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเก็บบักหมูให้เบิ่ง อันป้านาง เอ่อ สั่งพริกแห้งบ่าวโทนมาไว้นะคะ สั่งพริกแห้งบ่าวโทน เอามาอาบัง อาบัง เอาบ่าว เอาพริก เอาพริกแห้งกับกระเทียมมาให้นะคะ คือจะคั่วพริกเองนะ จะคั่วพริกเอง โขลกเอง ตำเอง มันจะหอม แล้วก็สดใหม่ด้วย อาจจะวัตถุดิบ ถ้าไปซื้อตลาดรับรอง กินยังไงก็ไม่อร่อย แล้วจะคั่วถั่ว คั่วเอง บดเอง จั่งซี้นะคะ มันจะหอม จะไม่ไปซื้อของที่เขาทำเสร็จนะคะ จะ จะ จะเน้นพวกแบบเนี้ย เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันตลอด เอฟ ซี ที่บ่เคยเม้นก็เม้นมาให้กำลังใจแหน่เด้อ เห็นอยู่ใด เห็นอยู่ใด ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เราจะมาปิดคลิปที่ ตอนนี้บักหมูอยู่ในห้อง เดี๋ยวค่อยค่อยลงคลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดเรื่องป้ายอะก่อน เดี๋ยวสิได้เข้าไปร้านหรือบ่ น่าจะเปิดภายในวันสองวันนี้แหละค่ะ นะคะ เตรียมวัตถุดิบ เตรียมอะไรทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็ลุย ยอดขายมื้อแรก อั่น ขายให้ได้สามถ้วย เอ่อ มากสุด มันได้ห้าถ้วย ต่ำกว่านั้นถือว่ายังบ่ทันได้ <laughs> เน้นไว้จั่งซี้ ต้องไม่ต่ำกว่าห้าชาม อ่า เราไม่ต้องไปคาดหวังสูงๆไว้ เอ่อ เราต้องให้เวลาลูกค้า เพราะว่าใครจะไปรู้ว่า แซ่บบ่น้อเจ้านี้ เดี๋ยวไปลอง แต่ป้านางสิให้เขากินให้อิ่ม สิให้เขาให้อิ่มแล้วก็บ่คิดราคาแพงเกินไป เอาที่เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ ที่สำคัญคือเขาต้องได้กินทั้งอิ่ม อร่อยแล้วก็สะอาดอะค่ะ แวะเวียนไปทักทายกันนะคะ แวะ แวะเวียนไปหาอยู่ร้าน เดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิได้เห็นค่ะ บอกว่าเป็น เอฟ ซี ป้านางนะ สิได้ลูกชิ้นหลายเติบ <laughs> สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ